สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้อยู่ข้างหน้านี้แล้วครับพี่น้องต้มส้มปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องต้มส้มปลาค่อใหญ่ควันหุยๆร้อนๆอยู่นะครับผมเอ้ยเบิ่งเอาโลดนะครับผมกินกับตำบักถั่วแซ่บๆนะครับผมตำบักถั่วปลาร้าหอมๆปลาแดกหอมๆเข้มข้นดีคักปลาร้าครูโน้ตนะครับพี่น้องเนาะนะครับเข้มข้นคักขนาดจนได้เติมน้ำอุ่นลงไปนำนะครับยังแซ่บอยู่คือเก่ามาพี่น้องมา เฮ้ย เอาเอา มาก็ขึ้นมานำเด้พี่น้อง
ขึ้นมาให้เขาเห็นโหลดบ่แม่นหมาสิไป
อืมสุดยอด เหนียวเหนียวพี่มาพี่เร็ว
ตาหัน
อืม
ใต้ดินบ่บ่ทำตัว
ที่แรกว่าคันคันบ่มีตำ คันบ่มีตำบักถั่วนี่ต้องเป็นกับแจ่วครับพี่น้อง
โอ้โหอยู่ถ้าไปนั่งอยู่ทางหลังนี่เห็นแท้
<laughs>
บ่ไปนั่งทางไหน
อันนี้จะเป็นส่วน ขมๆมันกินโลด อืม แซ่บครับ อากาศเย็น อืม บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ต้มส้มปลาค่อ กินตัวใหญ่ๆ มันจั่งกินง่ายครับ อืม เฮ็ดน้ำยาขนมเส้น ก็แซ่บ พี่น้องถามผมว่า ผมอยู่จังหวัดใดคือมีภู อยู่หนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ อยู่ติดกับจังหวัดเลย มีภูคือจังหวัดเลยนั่นล่ะ แต่บ่งามปานใด <laughs> ที่เป็นภูที่บ่แม่นแหล่งท่องเที่ยวคือ เมืองเลยหั้นนะครับพี่น้อง อืม ซดน้ำ มีแรง แต่ว่าเราต้อง ระวังก้างจักหน่อยครับ ก้างนั่น หลายแต่ว่ามันเป็นก้างใหญ่อยู่ อืม สุดยอด ผู้ใดอยากกินซุมื้อนี้ อยู่ แมคโครก็มีเด้อครับเด้อ พี่น้อง อืม แซ่บ จ้ำกินกับแจ่วปลาแดกก็แซ่บ หมาได้กินปลาบ่ <laughs> มานอนอยู่ข้างข้างเราพี้ อืม อืม กินไปซดน้ำไปนำมีแรง อากาศเย็นเย็น หนาวหนาว ซดร้อนร้อน มันมีแรงเนาะพี่น้องเนาะ กินอิหยังร้อนร้อน เย็นคักเย็นแน่ อืม ผัก หัวหอม อืม อืม เมนูนี้บ่มีผักครับ สุดยอด อยากกินมาโดนแล้วพี่น้อง หั้งบ่เห็นมีขายจักเที่ยปานนี้ อันนี้ได้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนก็มีแต่ตัวน้อยน้อยนะครับ บ่พอสิต้ม อืม แซ่บ เหลือส่วนหัวมันพี่น้อง ว่าสิบ่ตักขึ้นมาดอกที่แรกก็ได้ ลางคนก็มักกินหัวเดะ ซดน้ำไปนำก็อิ่มไปนำครับ ซดน้ำก็ส่ำ <coughs> ส่ำกินน้ำเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันอดบ่ได้ครับ อยากซด มันมีแรง พี่น้อง ข้าวเต็มติ๊บ เหลืออยู่เท่านี้ล่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่ากินหลายคักแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ